ขมวดปมข่าววันนี้ค่ะว่ากันด้วยเรื่องกฎอัยการศึกนะคะก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าท่านนายกจะประกาศใช้เพื่อจะใช้มาคุมม็อบแต่ต้องบอกว่าข่าวลือก็คือข่าวลือค่ะเพราะว่าท่านนายกบอกชัดแล้วนะคะว่าจะไม่มีการประกาศใช้กฎอัยการศึกแต่ถ้าเกิดว่ามองย้อนกลับไปประเทศไทยของเราเคยประกาศใช้กฎอัยการศึกมาแล้วแปดครั้งด้วยกันและก็เกี่ยวเนื่องกับการทำรัฐประหารด้วยนะคะรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามเพิ่มเติมในขมวดปมข่าวกับคุณนุ่นได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณเมย์กฎอัยการศึกก็ถือเป็นกฎหมายพิเศษที่ใช้ในช่วงเวลาพิเศษนะคะซึ่งก็อาจจะเป็นการประกาศแล้วเนี่ยก็จะต้องจำกัดสิทธิเสรีภาพบางประการของคนไทยทั้งประเทศด้วยเดี๋ยวรายละเอียดเป็นอย่างไรวันนี้มาย้อนรอยดูหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะพูดถึงกฎอัยการศึกนะคะก็เป็นกฎหมายที่จะให้อำนาจกับเจ้าหน้าที่ทหารเป็นอำนาจเต็มเลยนะคะก็จะมีอำนาจเหนือเจ้าหน้าที่ฝ่ายพลเรือนอื่นๆด้วยนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ประกาศใช้เพื่อที่จะควบคุมความสงบเรียบร้อยนั่นเองที่รายละเอียดที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะสำหรับกฎอัยการศึกของบ้านเราเนี่ยค่ะมีศักดิ์เทียบเท่ากับพระราชบัญญัตินะคะและถูกตราขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ห้าครั้งนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นกฎอัยการศึกรศหนึ่งร้อยยี่สิบหก ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกทรงเห็นว่าอำนาจของทหารตามกฎอัยการศึกฉบับก่อนนั้นยึดตามแบบฝรั่งเศสทั้งที่บ้านเราเนี่ยเราใช้ตำราพิชัยสงครามแบบอินเดียเพราะฉะนั้นมันไม่สอดคล้องกันก็เลยยกเลิกอันเก่าแล้วตรากฎอัยการศึกปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้นใช้แทนมีทั้งหมด สิบเจ็ด มาตรานะคะแล้วก็ยังคงประกาศเอ่อยังคงมีบังคับหมายถึงว่ายังคงมีอยู่ทุกวันนี้เวลาจะหยิบใช้เนี่ยก็จะใช้กฎอัยการศึกฉบับ สองสี่ห้าเจ็ด นี่แหละค่ะแล้วก็ที่ผ่านมามีการปรับแก้ไขเพิ่มเติมทั้งหมด ห้า ครั้ง พูดถึงพรบกฎอัยการศึกเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นกฎหมายจำกัดสิทธิพลเมืองฉบับแรกๆของไทยจะถูกประกาศใช้ในสถานการณ์พิเศษค่ะสถานการณ์พิเศษที่ว่านี้นะคะก็แบ่งออกเป็นสองลักษณะด้วยกันนะคะสถานการณ์แรกก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการจราจลหรือว่าสงครามสถานการณ์พิเศษที่สองก็คือเกี่ยวเนื่องกับรัฐประหารนะคะ ทีนี้พูดถึงการประกาศกฎอัยการศึกที่เกี่ยวเนื่องกับรัฐประหารที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งหมด แปด ครั้งด้วยกันเดี๋ยวมาไล่เรียงกันหน่อยนะคะว่ามีเหตุการณ์ไหนบ้างค่ะ เริ่มจากครั้งแรกนะคะเป็นการก่อการรัฐประหารและมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ค่ะประกาศเมื่อวันที่ สิบหก กันยายนปี ศูนย์ศูนย์ ช่วง ห้า ทุ่มครั้งที่สองค่ะ ครั้งที่สองนะคะก็จะเป็นการรัฐประหารแล้วก็มีการประกาศโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เช่นเดียวกันเป็นการประกาศไล่เลี่ยกันเลยหลังจากปีศูนย์ศูนย์ก็มาเป็นปีศูนย์หนึ่ง ยี่สิบ ตุลาคมในช่วงสามทุ่มกว่าๆค่ะถัดมาอีกค่ะ พอมาครั้งที่สามเนี่ยก็เป็นจอมพลถนอมกิติขจรนะคะประกาศใช้กฎอัยการศึก สิบเจ็ด พฤศจิกายนปีหนึ่งสี่ช่วงเวลาสองทุ่มถัดมาอีกค่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยพลเรือเอกสงัดชลออยู่ได้ประกาศใช้ หก ตุลาคมปีหนึ่งเก้านะคะแล้วก็เป็นการประกาศใช้ในเวลา เก้านาฬิกาซึ่งครั้งนั้นถ้าจำกันได้ย้อนไปประวัติศาสตร์ก็คือเกิดเหตุ หก ตุลาหนึ่งเก้านั่นเองนะคะ ถัดมาอีกค่ะครั้งที่ห้าพลเรือเอกสงัดชลออยู่เช่นเคยนะคะก็เป็นการประกาศไล่เลี่ยจากปีหนึ่งเก้ามาเป็นปีสองศูนย์ ยี่สิบ ตุลาคมสองศูนย์ในเวลาหกโมงเย็นค่ะ ถัดมาอีกค่ะครั้งที่หกนะคะพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ตอนนั้นอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือว่ารสช.ประกาศใช้กฎอัยการศึก ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ปีสามสี่นะคะในเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งถัดมาอีกค่ะ ครั้งที่เจ็ดพลเอกสนธิบุญยรัตกลินนะคะประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนปีสี่เก้าสมัยรัฐบาลของคุณทักษิณชินวัตรนั่นเองนะคะแล้วถัดมาอีกค่ะ ก็คือครั้งล่าสุดนะคะโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งท่านก็ได้ประกาศนะคะ ลงนามในประกาศของกองทัพบกแล้วก็ประกาศใช้กฎอัยการศึกนะคะซึ่งเป็นการประกาศก่อนการรัฐประหารวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมปี ห้าเจ็ด นะคะเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยนำความสงบสุขกลับคืนสู่ประชาชนทุกกลุ่มแล้วก็อาศัยอำนาจตามพรบกฎอัยการศึกนั่นเองนะคะนั่นก็เป็นสถานการณ์ที่ผ่านมาที่คุณผู้ชมต้องยอมรับนะคะว่า แปด ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่างกันแล้วก็บริบทสถานการณ์ต่างกันวัตถุประสงค์ของการประกาศใช้ก็ต่างกันแต่ล้วนเกี่ยวเนื่องกับการรัฐประหารทั้งหมดนะคะและในปัจจุบันนะคะคุณผู้ชมก็ยังคงมีการใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้อยู่นะคะเพื่อที่จะควบคุมความมั่นคงในพื้นที่ขณะเดียวกันสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันในพื้นที่ทั่วประเทศเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐบาลก็ยืนยันแล้วนะคะว่าด้วยสถานการณ์ณขณะนี้ยังไม่มีความจำเป็นจะต้องประกาศใช้กฎอัยการศึกนะคะ การชุมนุมที่ผ่านมาก็ยังไม่เข้าเงื่อนไขที่จะต้องใช้กฎหมายพิเศษแต่อย่างใดกฎหมายปกติยังสามารถควบคุมดูแลได้อยู่นี่คือสถานการณ์ที่เราย้อนให้เห็นที่ผ่านมาว่ากฎอัยการศึกนั้นถูกใช้ในลักษณะใดบ้างในอดีตที่ผ่านมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังต้องจับตาสถานการณ์การชุมนุมนะคะเพราะว่ายังคงดำเนินไปเป็นรายวันเลยแล้วก็จะเป็นลักษณะของการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันนะคะซึ่งในส่วนนี้ก็ยังต้องติดตามกันต่อทั้งการชุมนุมเย็นนี้แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ที่แยกบางนาด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าคำว่ากฎอัยการศึกเนี่ยหลังๆในการชุมนุมก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่ถูกมาพูดถึงก็คือการทำรัฐประหารนั่นเองการชุมนุมพูดอยู่บ่อยครั้งวันนี้การชุมนุมก็เลยเป็นการต้านรัฐประหารกันด้วยเขาบอกเขาซ้อมเอาไว้ล่วงหน้าเลยแต่ว่าเรื่องของรัฐประหารที่ว่านี้ทำเอาพลเอกประวิตรเนี่ยถึงกับถอนหายใจเลยจะเป็นอย่างไรติดตามกันด้วยช่วงนี้ขอบคุณคุณนุ่นด้วยนะคะที่บอกว่าถอนหายใจที่ว่านี้เพราะว่าวันนี้พลเอกประวิตรเจอคำถามจากนักข่าวถึงเรื่องของกระแสการทำรัฐประหารค่ะซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็พูดถึงกรณีที่กลุ่มคณะราษฎรเขานัดชุมนุมกันที่ห้าแยกลาดพร้าวในช่วงเย็นวันนี้บางคนก็เกรงว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์คล้ายกับวันที่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเรื่องนี้พลเอกประวิตรก็เลยบอกว่าไปถามเขาสิมาถามอะไรผมและพอถามว่ากลุ่มนี้เขาอ้างว่านัดชุมนุมกันเพื่อจะซ้อมการต่อต้านรัฐประหารคิดว่าเป็นความตั้งใจจะปลุกปั่นกระแสนี้ใช่หรือไม่พลเอกประวิตรก็ย้อนถามกลับไปนะคะว่ามันมีรัฐประหารหรือเปล่าพร้อมกับถอนหายใจจากนั้นก็เดินออกจากวงสัมภาษณ์ไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันค่ะ
วันนี้ที่ห้าแยกลาดพร้าวก็มีอีกเนี่ยท่านรองเป็นเป็นห่วงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เหมือนที่
อืม
เอส ซี บี อีกไหมคะ
แล้วก็ไปลองไปถามเขาดูสิ ไปถามอะไรผมอ่ะ
ทำไมเขารวมตัวกันบอกว่าเพื่อซ้อมต่อต้านรัฐประหารนะคะคือพยายามปลุกกระแสหรือว่าอะไร
มันมีรัฐประหารหรือเปล่าล่ะ
นั่นน่ะสิ
เออ
คุณผู้ชมคะเรื่องเรื่องนี้เองรัฐบาลก็ยืนยันแล้วนะคะว่าทั้งกฎอัยการศึกเนี่ยไม่ได้ใช้รัฐประหารก็ไม่มีแต่ว่าที่มีแล้วก็ประกาศใช้ไปแล้วก็คือเรื่องของพรกฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงค่ะทำให้วันนี้เองภาคีเครือข่ายกฎหมายเพื่อสิทธิมนุษยชนรวมถึงนิสิตและก็นักศึกษาเขามายื่นต่อศาลแพ่งเพื่อจะเรียกร้องค่าเสียหายต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจำนวนมูลค่า สามล้านห้าแสนบาทนะคะนี่คือบรรยากาศที่ศาลแพ่งค่ะกลุ่มนิสิตนักศึกษาและภาคีนักกฎหมายเพื่อสิทธิมนุษยชนวันนี้ก็เดินทางมานะคะเพื่อที่จะมาร้องเรียกค่าเสียหายเพราะบอกว่าการประกาศพรกฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงแบบนี้นับว่าเป็นการละเมิดเสรีภาพในการชุมนุมแล้วก็ถือว่าเป็นการละเมิดที่ร้ายแรงด้วยซึ่งทนายความอย่างนายสุรชัยตรงงามค่ะวันนี้ก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่มีผู้มายื่นฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายต่อผู้ที่มีอำนาจถึงแม้ว่าจะมีการยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไปแล้วก็ตามแต่ก็ไม่ได้เป็นการที่เพิกถอนโดยอำนาจศาลจึงพิสูจน์ได้ว่าการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะอีกทั้งยังมีการดำเนินคดีกับแกนนำและก็ผู้ชุมนุมจากการประกาศสถานการณ์ดังกล่าวด้วยดังนั้นทนายความจึงตั้งเรื่องเพื่อจะยื่นฟ้องใหม่แล้วก็จะเรียกร้องค่าเสียหายซึ่งเบื้องต้นมีผู้เสียหายเจ็ดรายด้วยกันเรียกค่าเสียหายรายละ ห้าแสน บาทก็รวมเป็นเงิน สามล้านห้าแสน บาทค่ะ
การเรียกค่าเสียหายจากการละเมิดเสรีภาพการชุมนุมนะครับละเมิดเสรีภาพในชีวิตร่างกายด้วยนะครับ เพราะว่ามีการไปจับกุมนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบนะครับ อย่างน้องมายภัทรวดีอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ค่าเสียหายเนี่ยจึงคิดรายละ ห้าแสนบาทครับ รวมเจ็ดรายก็เป็นสามล้านห้าแสน
ส่วนหนึ่งในผู้เสียหายอย่างนางสาวสุกริยาวรรณายุวัฒน์นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เปิดเผยนะคะบอกว่าผู้ได้รับผลกระทบจากการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงมีเป็นจำนวนมากทั้งแกนนำผู้ร่วมชุมนุมรวมทั้งประชาชนทั่วไปไม่ว่าจะได้รับผลกระทบจากปัญหาในเรื่องของการจราจรที่ติดขัดซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องเสรีภาพในการเดินทางตลอดจนเสรีภาพในการแสดงออกและการดำเนินชีวิตในด้านต่างๆสามารถเรียกร้องค่าเสียหายต่อผู้ที่มีอำนาจที่เกี่ยวข้องได้ค่ะ
อยากให้ทุกๆคนมองเห็นว่าเราเรามีสิทธิเสรีภาพอะไรบ้าง แล้วก็อยากให้ตระหนักถึงสิทธิเสรีภาพมากกว่านั้น คุณรถติดคุณไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้ หรือนักข่าวท่านใดสื่อมวลชนท่านใดถูกริดรอนเสรีภาพในทางใดก็ตาม อยากให้ตระหนักและออกมากันเยอะๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลัง อย่างที่บอกค่ะ ตอนนี้นี่เราเพิ่งเริ่ม เพราะฉะนั้นเราจะต้องออกมาทวงสิทธิของเราเรื่อยๆ